คุณผู้ชมคะอสม.ที่จังหวัดหนองบัวลำพูได้รวมตัวกันยื่นหนังสือร้องเรียนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดขอให้ออกคำสั่งย้ายผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะหลังจากพบว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมขณะที่ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลหนองบัวลำพูออกมาชี้แจงว่าอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนค่ะอสม.กว่า 100 คนนำโดยนายอมรฤทธิ์จิตพันธวินประธานอสม.ตำบลหนองบัวลำพูตัวแทนอสม.เข้ายื่นหนังสือต่อนายสมเจตจงสุภวิสารกิจผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมถือป้ายข้อความอ้างถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมของนายแพทย์ประสานชัยวิรัตนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวลำพูมีเนื้อหาข้อร้องเรียนอ้างถึงพฤติกรรมของผู้บริหารที่ทำงานไม่โปร่งใส อ้างว่ามีคำสั่งให้ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาลยึดบัตรประชาชนของผู้ป่วยที่มีรายได้น้อยที่มารักษาแล้วไม่มีเงินจ่าย โดย บัตรประชาชนให้เมื่อนำเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลจนหมดรวมทั้งอ้างว่ามีนโยบายหากำไรกับผู้ป่วยในช่วงโควิด -19 โดยเก็บค่าส่งยาจากผู้ป่วยคนละ 100 บาท หากผู้ป่วยไม่พร้อมจะจ่ายก็จะไม่บริการส่งยาให้ทั้งที่อสม.ยินดีช่วยบริการส่งยาให้แก่ผู้ป่วยจึงต้องการให้ย้ายออกนอกพื้นที่ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ
กับผู้ป่วยที่ประสบภัยทางรถทั้งที่มีพรบคุ้มครองเอาเงินสด ให้ใช้สิทธิ์ไม่ให้ประชาชนผู้ยากไร้เนี่ยใช้สิทธิ์สังคมสงเคราะห์เก็บเงินสดยึดบัตรประชาชน ก่อนแต่รถเปล่าๆเอาแต่หน้าครับอสมต้องมาเสียเงินซื้อ พวกไข่พวกของต่างๆเนี่ยใส่รถบรรทุกไป
ในข่าวนะครับยังไม่เห็นข้อมูลจริง
ทางด้านนายแพทย์ประสานชัยวิรัตนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวลำพู
ก็น่าจะเป็นส่วนของอสมที่ดูแล พื้นที่เทศบาลหนองบัวเนี่ย
ชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นเป็นการเข้าใจผิดและอาจจะเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดระหว่างผู้อำนวยการกับทีมงาน
นี่จะขอบัตรประชาชนไว้เนี่ย ก็คือเขาไม่มีญาติมาติดต่อเลยแล้วจำเป็นต้องเดินทางไปอุดร เพื่อไปผ่าตัดสมองนี่ครับก็จำเป็นที่ต้องรอญาติเขามาติดต่อซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อจะคืนบัตรให้เขา ในการส่งตัว ข้ามจังหวัดนะครับ ส่วนกรณียึดบัตรที่เกิดเหตุขึ้นจริงเนี่ยต้องยอมรับว่ามีความจริงอยู่บางส่วนเนื่องจากว่าน้องในระดับปฏิบัติเนี่ยเขาเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับคือหลังจากที่คนไข้ให้รับบริการรักษาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดหนี้เพื่อจะขอกลับบ้านเนี่ยเราจะไม่มีการยึดบัตรใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้ากรณีไม่มีเงินจ่าย ก็จำเป็นต้องทำสัญญาค้างชำระไว้ตามกฎหมายครับ โดยคืนบัตรประชาชนให้ทุกรายนะครับ
นายแพทย์สุรพงษ์พดุงเวียงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำพูรับเรื่องไว้แล้วและกล่าวว่าจะแต่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อนำเรียนผู้บังคับบัญชาต่อไปและคาดว่าจะเรียบร้อยภายในสัปดาห์นี้ส่วนการโยกย้ายผู้บริหารระดับสูง ระบุว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของปลัดกระทรวงสาธารณสุข